เกษตรพอเพียง มะพร้าวน้ำตาลแท้นะครับ ขาย เสียงขึ้นตาลอยู่นู่น เกษตรพอเพียงครับ งวง ทำน้ำตาลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเป็นพันเลยดีกว่า พันเปอร์เซ็นต์ นี่เลยน้ำตาล
ที่ปากเกร็ดนั้นมีเท่าไหร่ไปก็หมด แต่ยังไม่เยอะนะเดี๋ยวถ้ามันเยอะๆมันก็ ล้น
นี่ครับ น้ำตาลแท้ เอาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ที่น้ำตาลแท้นี่เขาเพิ่งเริ่มทำ พี่ชายเขาอยู่กรุงเทพนะครับเริ่มมาทำเศรษฐกิจพอเพียง ที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็เริ่มทำน้ำตาลแท้ เอาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ดีกว่ารับตามออเดอร์นะครับใครที่ จะรับประทานน้ำตาลแท้นะครับ เอาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ ก็มาสั่งได้ที่นี่เจ้านี้นะครับรับตามออเดอร์แต่ว่าไม่เยอะนะครับวันเต็มที่ ได้ประมาณห้าโลหกโล นะครับถ้าสั่งเคี่ยวก็ตามออเดอร์แต่ตอนนี้ไม่มีใครสั่งเคี่ยวเขาจะ ขายเป็นน้ำตาลใส ตอนนี้พี่ขายขายเป็นน้ำตาลใสไม่ได้เคี่ยว ขายน้ำตาลใสเพื่อไปให้ลงหลอม แต่ว่าถ้า ใครที่จะเอาน้ำตาลแท้ ก็โลละร้อย โลละร้อยได้แท้พันเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ สั่งตามออเดอร์มาได้เลยนี่ นี่พี่ชาย กำลังลงตาล พื้นทดทดลองลงมาได้ประมาณสักสามเดือนได้มั้ง กี่เดือน
ดึงอีก
เริ่มแล้วเดือนเดือนกว่า
เดือนกว่าเองอีกชุดนี้
อืมอืม
แรก เราหยุดไป
อืม
เพิ่งจะมาลงใหม่
เริ่ม อยู่นนทบุรีนะครับอยู่ปากเกร็ด มาอยู่สวนชอบ วิวทิวทัศน์
ก็ตอนนี้หามตาลแท้กินไม่ได้
อืม
มีปนทั้งนั้นอะ ไม่เหมือนน้ำตาลปลอมปนอะ ทำขนมนี่อร่อยมาก
ขนมแน่นอนแต่ว่าพวกธุรกิจที่เขาทำเอาไปขายซื้อเยอะๆเขาก็ซื้อราคาแพงๆก็คงไม่สู้หรอก เขาก็คงจะต้องไปใช้น้ำตาลเกรดรองลงมา ไอ้แท้ๆเนี่ยสำหรับคนที่รักษาสุขภาพที่อยากกินของแท้ๆมันเป็นยังไง ไม่ต้องไปทดลองหาที่ไหนครับนี่เลยท่าน เชื่อใจเราสั่งมาได้เลยน้ำตาลแท้ นะครับ ตาลก็เพิ่งปลูกนะครับ มันไม่ใช่ตาลสูง ดูนี่เป็นได้เลยนี่เพิ่งปลูกแล้วก็ ก็ ค่อยๆที่จะลงได้ นะครับ ลงได้หมายถึงว่าจะปาดทำเป็นน้ำตาลได้ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง ที่ นะครับ ตาลเพิ่งโตเพิ่งเริ่มปลูกเพิ่งมาอยู่นะครับท่านใดนะครับที่จะรักษาสุขภาพนี่เลย ลงเป็นคลิปนี่เป็นคลิปที่สองแล้ว
นี่เมื่อวาน
ได้ใหม่ๆได้ของแท้ๆก็ จะสั่งก็ได้ ไม่สั่งก็ไม่เป็นไร
ชอบก็สั่งมา
อืมเราได้มีรายได้มั่ง เจ้าก็สั่งมาแท้พันเปอร์เซ็นต์ นี่
ไม่มีปลอมปน
เอาแบบแท้พันเปอร์เซ็นต์ละกันก็จะเจอปัญหาแบบเรานี่แหละก็คือคนกินเนี่ยซื้อไปลงก็ เท่าไหร่ล่ะก็กินไปเป็นเดือน
เดือนนี้
ไอ้เราเนาะต้องเคี่ยวทุกวันนะมันต้องปาดทุกวัน
อืม
แล้วใครจะมาซื้อเราทุกวันจริงไหม
ใช่
โรงงาน เขา พวกทำขนมทำอะไรเขามาซื้อของแท้ๆเขาไปสู้ราคา ไม่ไหว มันก็ปัญหาตรงเนี้ย
ใช่
อ๋อง่วงหักไปนะนะ
อืมยังจะหักข้างใน
หักแต่อ่อนเนี้ยนะ หักก็
มันลงมาเองนะเนี่ย
เออมันอ่อนคือมันอ่อนแหวกเยอะไป
ต้องดึงมาที่หลัง อืม ใช่
นี่แหละปัญหาของคนทำน้ำตาลนะครับเพราะว่าน้ำตาลแท้เนี่ยมันทิ้งไม่ได้ ต้องขึ้นเช้า ขึ้นเย็น แล้วก็ต้องเคี่ยวทุกวัน แล้วคนซื้อมันก็ ไม่ได้ซื้อทุกวันนะครับน้ำตาลแท้ถึงราคามันแพง ราคาจะสูง เรารู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงเราก็เลยว่าลงคลิปมาเนี่ยให้ท่านสั่งนะครับ ท่าน ที่ต้องการน้ำตาลแท้พันเปอร์เซ็นต์ ท่าน สั่งมานะครับออเดอร์ออเดอร์มาเลย ท่านจะกินเมื่อไหร่นะครับเราพร้อม ที่จะทำให้ และจะเคี่ยวแล้วก็ส่งให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับสั่งได้เลย